สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ กันนะฮะ นี่คันนี้นะครับ ดูรายละเอียดเลยนะฮะ คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์เพียงแค่ หกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สภาพรถสวยๆเลยนะ นี่ยางใหม่ๆนะครับ ติดรถมาเลยนะครับ กาดหม้อน้ำมีมาให้แล้วนะครับนี่ฝั่งเครื่องสวยๆนะครับ ถังสวยสีเดิมนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เบาะสวยนะครับ นี่รถคันนี้นะครับยังเดิมๆนะฮะ บอกเลยว่าเป็นรถเดิมนะครับ ใครสนใจใครชอบใจนะครับ ติดต่อเซลเอ็กได้โดยตรงเลยนะ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ